เริ่มต้นกันด้วยหน้าตาของเออรันมะเลยนะ แล้วก็เราลองสุ่มกันนะครับว่าเคยอยู่ใน เอส บี ศูนย์เจ็ด ใช่ไหมที่ผมบอกว่าเก่งมากกับพักบิชไอ้นี้มันดีมาก ดีตรงไหนคือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ กล่อง S S P ศูนย์สอง ขีดสอง นะครับ ก็เป็นกล่องที่ต่อจากตัวขีดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูขีดหนึ่งสามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ ต้องบอกว่ากล่องนี้และกล่องนั้นมีความเก่งกาจที่พอๆกันเลยทีเดียวนะครับ เขาเรียกว่ากล่องนู้นเนี่ยเสริม World ไปประมาณนึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็น World ที่เหลือในการมาเสริมนะครับ เรียกว่าโอ้โห ชุด S S P เนี่ยเสริมทั้ง World หลายหลากสายสายมากนะครับ มากันครบหมดนะ กล่องนี้นะครับ เริ่มต้นกันด้วยหน้าตาของเออรันมะเลยนะ แล้วก็นี่ Vanity ตัวใหม่ที่กลับใจนะครับ หลังจากที่เขาไปสำนึกตนในคุกมาสักพักหนึ่งนะครับ เขากลับมาพร้อมความสามารถที่ขี้โกงกว่าเดิมนะครับ โอเค ชุดนี้ครับ มีการ์ดให้ทั้งหมด สี่สิบ ใบและแน่นอนว่ามีการ์ดสุ่ม หนึ่ง ใบหลังกล่องครับ เป็นฟอยล์สวยงามมากนะ แล้วก็มันจะมีการ์ดที่เป็นกรอบทองของ เอส บี ศูนย์เจ็ด ให้มาด้วยนะครับ แต่ว่าจะให้มาอีกในรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ เปิดออกมาครับ เราก็จะเป็นตัว deck เลย แล้วก็ไม่มีสนามไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีลายเคาน์เตอร์ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นชุด booster แล้วก็เป็นชุดเสริมนะครับ เราไม่สามารถที่จะซื้อกล่องนี้กล่องเดียวแล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อเนี่ยก็ต้องแบบสี่กล่องแล้วก็ไปหาแบบโครง deck หรือว่าตัว trial deck เริ่มต้นนะครับ หรือว่าการ์ดหกสิบเก้า ห้าสิบเก้า ก็ได้เนาะมาเป็นพื้นฐานก่อนแล้วก็ซื้อพวกนี้ไปเสริมนะครับ ซึ่งแต่ละอันก็แบบว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้จริงก็ลองย้อนไปดูแล้วกันเนาะเพราะมันมีหลายแบบมากที่ออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะโฟกัสกันที่กล่องนี้ก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองสุ่มกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับหลังกล่อง ซึ่งผมอยากได้ตัวนี้มากเลยอ่ะเพราะว่าตัวนี้มันหลังกล่องเป็นกรอบดำแล้วมันสวยมากนะครับ คือมันไม่มีตัวไหนที่เป็นกรอบดำแล้วก็สวยมากกว่าได้เจ้าตัวเอ่อ Vanity อีกแล้วนะ ใบนี้เป็นใบโฆษณาครับอ่ะแต่หลัง <laughs> เป็นรูปบัดดี้ไฟอย่างนี้ ไม่น่าใช่แล้วล่ะ ถ้าเกิดเป็น Vanity เนี่ยต้องเป็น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 เนี่ยต้องเป็นต้องเป็นขอบสีดำอย่างนี้อ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าได้ตัวอะไรเนาะปึ๊บโอ้โห ได้เป็น Dreaming Happiness ครับ หนูน้อยหมวกแดงเอมม่านะครับ โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่เก่งกาจมากๆเลยนะของ Buddyfight นะครับ กับ Dungeon World สายนิทานของเรา มันไม่ได้มีแค่พวกนี้อย่างเดียว เดี๋ยวผมมีให้ดูด้วยว่าเราจะมีโอกาสสุ่มได้อะไรบ้างในกล่องนี้นะครับ Lost เริ่มจาก Lost World ก่อนแล้วกันนะ Lost World เนี่ยมันจะมีสองใบนะครับที่มีโอกาสสุ่มได้ ก็แน่นอนว่าหนึ่งใบจะเป็น Pasion's Eye นะครับ หรือว่าเจ้าตัวกองพลมังกรโลหิตนะครับ รอบนี้เขาไม่ได้อยู่ในกล่องธรรมดานะ เขามันเป็นในกล่องของเอ้ยในช่วง <laughs> ไม่ใช่ในกล่องใน deck ของ Lost World นะครับ แล้วก็ นี่ Vanity Kai Destroyer นะครับ นี่เป็นตัวกรอบดำที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ มันสวยงามมาก จริงๆตรงนี้ถ้าเกิดเป็นกรอบดำได้ก็ยอดเยี่ยมเลยนะ มีอยู่สองแบบนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของ monster ใน deck ธรรมดาแหละอ่ะ อันนี้จะเป็นของทัพสวรรค์อากาก้าอามินิทาแล้วก็มีเทพไฟฟ้านะครับ กล่องนี้แม้จะไม่มีกาก้าเลย แต่ก็มีโอกาสสุ่มได้กาก้าเช่นกันนะครับ มันจะสุ่มรวมกันหมดเนาะ ไม่ได้มีการแยกนะครับ World แรกเลยของเรา Lost World นะครับ มีมาให้ประมาณนึงเลยนะ เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ นี่ ต่อมาครับ ก็จะเป็น Danger World นะครับ สายยังกี้นี่นำมาเลยเนาะ แล้วก็นี่ Legend World นะครับ ต่อไปก็เป็น Hero World แล้วก็ Star Dragon World โอ้โห บอกว่านี่ก็เป็นครอสอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็นี่ น้องเอมม่านะครับ Dungeon World สายนิทานของเรานะ แล้วก็สุดพิเศษครับ นี่ มีมาให้กล่องนี้ด้วยนะครับ กับตัวการ์ด generic ที่เป็นของเสื่อมของดราก้อนทั้งหลายนะ แล้วก็นี่ Battle of Glory นะครับ เขาก็ด้วยความที่อ่าอันเนี้ยมันใส่ได้ทุก deck นะครับ ในในกล่องนี้เขาก็ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็การที่ผมบอกว่า นี่ มันเคยอยู่ใน เอส บี ศูนย์เจ็ด ใช่ไหม รอบนี้เขาทำกลับมาให้ครับ แต่ว่าจะเป็นกรอบสีเหลือง ไม่ใช่กรอบสีทองที่แบบว่าวุ้งวิงวิบวับเหมือนในกล่องตรง เอส บี ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกเลยสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้มีแบบไปซื้อตอน เอส บี ศูนย์เจ็ด เนาะก็มาหาในกล่องนี้ได้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึงแบบอาจจะชอบ art แต่ว่า มีงบไม่พอหรือว่าไม่ชอบไอ้ที่มันเป็นแบบว่ากรอบทองทองเงี้ยแบบนี้ก็แบบเป็นความสวยอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าในแต่ละ world เนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ เริ่มมาที่ Lost World ครับ ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเจ้าตัว Vanity Kai Destroyer นะครับ นี่เป็นการ์ดฟลอยห้าหน้ากล่องด้วย แล้วก็ White Flame Blood Eye Passion Eye นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวกองพลมังกรโลหิตที่มีอยู่ใน Lost World และแน่นอนว่า Lost Knight Gilance นะครับ ก็เป็นตัวจากเอ่อเด็ก Star หมากรุกเนาะแต่ว่ารอบนี้เขามาอยู่ใน Lost World แล้วนะครับ ถ้าเกิดครับใครครับคราวว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีของฝั่งกาก้าไปอยู่ Lost World ใช่ไหมรอบนี้จะเป็น ฝั่งของ <laughs> รันมะนะครับมาอยู่ใน Lost World บ้างนะครับพรรคพวกของเขา อ่ะสายซีโรม ซี เอ สายร่มสีดำ ซี เอล คาวานนะครับผม อพิสโดลามิสนะแล้วก็ อาลาโดเดลิสเลนะครับ Dimension Drain Dimension Less Train นะครับ Dimension Slayer โอ้โหใบนี้บอกว่าดุดันมากนะครับผมบอกเลย แล้วก็ Battles of Variant นะครับผม นี่ รู้สึกว่า Battle of Farian กับ Battle of นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นี่นี่ นี่โอ้โห สวยงามไม่ต่อมันต่อกันไหมวะเนี่ย นี่นี่นี่มันต้องอย่างนี้ โอ้โห สวยสวยนะครับ นี่โอ้โห เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับจากกล่องนี้นะนี่ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่น้องหนูน้อยหมวกแดงดีกว่า เสริมน้อยแต่เสริมนะนะครับผม กับ Dreamy Happiness หนูน้อยหมวกแดงเอมม่านะครับ กับ Pure Dean Chiffon เมื่อคือมีแค่นี้เลยนะครับ มาเสริมให้กับสายของน้องเอมม่านี่เอง ต่อไปต่อไปนี่ พลาดไม่ได้ผมบอกเลยว่าสตาร์ที่พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้นะครับกล่องนี้ นี่ความหวังผู้ถูกบ่งชี้ Cross Astrologia มังกรดาราปกครอง Ordinary นะครับ กิอาโลเมสเมสนะครับผม กิอาโลเมสนะตรงนี้นี่ เป็นเรียกว่าอย่าเรียกสายมลุกเขาให้เรียกว่าสามัญ Star Dragon นะครับ Promotion Point นะครับคำประกาศทำนายยุทธนะครับผม บนกระดานนับหมื่นพันนะครับ Dragon Arm Pit นะครับโอ้ยเรียกว่ามาแบบครบทุกสายนะครับ ในนี้มียกเว้น Prism Dragon นั่นเองที่ว่าเราไม่ได้เสริมเนาะแต่ว่ารอบนี้มาหมด Neo Dragon Drag Metal หรือว่าจะเป็น Astrologia นะครับ มาอย่างนิดละหน่อยมาหมดนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น Legend World นะครับผม มีมาให้สามใบนะครับ ก็จะเป็นของโห เป็นทัพสวรรค์อ่ะอ่ะนะครับผมก็จะมี เจสกาเวล มีคาเคสนะครับ เซนส์ทันเดอร์สตอมนะครับ มีมาสามใบ แล้วก็ยังกี้ก็มีมาสามใบเช่นกันครับ เรียกว่าอยู่ในหมวดเสริมน้อยแต่เสริมนะนะครับผม เทวสังอาสถานสวรรค์โดกาเซอุสนะครับ ตำนานจอมหมัดแกร่งแล้วก็กระบองเพื่อการทุบเฮลมิสแบทนะครับผม ให้มาสามใบเลย แล้วก็นี่เสริมเยอะอีกหนึ่ง World เลยก็คือเจ้าตัว Hero World นะครับ กับปีคู่สวรรค์ครามฮารุกะฟุบุกินะครับผม พลังใหม่มะนาวแมนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ พลังใหม่คอสโมแมนครับ เอสกาเกียนะครับ นี่ คิงโคไดโชกุนไดนาโกย่านะครับผมดราก้อนฮีโร่กากันทัวจัสติสนะครับผม กาก้าใน Hero World ก็มานะ นี่มาแล้วครับน้องทาโกยากิของเราอ่ามีมาด้วยนะ Second Dust Accel นะครับ นี่ แปลงร่าง Cosmo Man นะครับ Cosmo Man นี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นสายนี้แนะนำให้รีบเก็บนะครับ แล้วก็ไปหาการ์ดเก่าให้ไวนะเพราะว่าหลังจากนี้มันจะเก่งมากตอนชุด เอส เอส พี ศูนย์ สาม เข้ามานะ จริงๆตอนนี้ก็ก็เก่งประมาณนึงแล้วนะ แต่ว่าจะแบบโคตรเก่งเลยตอนชุดต่อไปเข้านะครับ ต่อไปโจนาโกย่าคาสเซิลนะครับ unit เพิ่มความเร็วเรื่องปรับปรุงฮิเอ็นนะครับก็หมดแล้วสำหรับ Hero World นะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะเข้า สาม ใบที่น่าสนใจของแต่ละอย่างที่แบบยาวๆเลยแล้วกันนะ มาครับ สาม ใบที่น่าสนใจ นี่ เริ่มจาก Star Dragon World ของเรากันเลยดีกว่านะครับ ใบแรกผมให้เป็น Dragon Arm Pitch นะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในตัวของเสริมก็เรียกว่าของเสริมสุดท้ายของ Neo Dragon ในยุคนี้แล้วละมั้งนะ <laughs> นะครับก็นอกจากจะหน้าตาจะเป็นแจ็คเนี่ยแต่ว่าเอาสามารถไปเสริมโซดีแอคหรือว่าจะเป็นหกเขาก็ได้นะครับเพราะมันติด Neo Dragon เหมือนกัน ทีนี้มันดียังไงครับ มันดีตรงที่มันสามารถไปเสริมได้สามสายเลยละอีกหนึ่งแล้วนะครับ อันที่สองคือมันเป็นเซตนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า Neo Dragon ทั้งบนสนามเราไม่ถูกทำลาย แล้วก็ไม่ถูกถอด soul โดยความสามารถของการคู่แข่งนะครับ อันนี้ดีมากนะครับ เพราะว่า Neo Dragon เราเนี่ยมันจะเล่นกับ soul เยอะ มีเนี่ยมาป้องกันดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ เคาน์เตอร์เขาบอกว่าในระหว่าง attack phase ของทั้งสองฝ่ายนะครับเลือก monster หนึ่งใบในช่อง drop ของเรานะครับ และ Neo Dragon ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบ เราจ่าย life เพียงหนึ่งหน่วยนะ ถ้าเกิดจ่ายเนี่ยนำการ์ดที่เลือกในในช่อง drop zone เข้า soul ของ monster นั้นนะครับ ก็เป็นการเพิ่มเอาง่ายๆก็คือเพิ่ม Dragon Arm นั่นแหละนะครับ เอามาใช้ความสามารถต่างๆของเขานั่นเอง ต่อไป ที่ผมบอกว่าเก่งมากกับ Archbishop กิอาโมไอกิอาโลเมสนะครับ คือตัวนี้มันเหมือนว่าจะเป็นของสายหมากรุกแต่ไม่ใช่ มันเป็นสามัญ Star นะครับอ้าวมันเป็นสามัญยังไงดูเขาบอกว่า หากเรามีช่องควบคุมอยู่ไซส์ของการ์ดนี้จะลดลงหนึ่งก็คือไซส์เหลือศูนย์แล้วนะ แต่ที่สำคัญคือ เคาน์เตอร์มันมีความสามารถควบคุมด้วยเวยมันเลยทำให้ตัวนี้มันสามารถไปใส่ได้กับทุกสายของ Star Dragon World บนโลกนี้นะครับ เขาบอกว่าควบคุมในระหว่าง turn ของเราครับก็คือจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าเกิดจ่ายเอาตัวนี้ไปวางช่องซ้ายหรือช่องขวาของอย่างที่ว่างอยู่นะครับถ้าเกิดการได้อยู่ในช่องที่วางไว้ช่องนั้นจะกลายเป็นช่องควบคุมนะครับเออประมาณนี้ แล้วก็ monster ทุกใบที่อยู่ในช่องควบคุมได้รับ power บวก สามพัน defense บวกสาม critical บวกหนึ่งแล้วก็ penetrate ก็คือทุกอย่างครบจบในตัวมันนะครับ ก็ยืน ห้าพันสาม เอ้ยเออถูกละยืน ห้าพันสาม คี defense สามพัน นะครับไอ้ defense ห้าพัน ยืน ห้าสามห้า นะครับ อืม แล้วก็นี่เลย ใบสุดแสนจะเก่งอีกหนึ่งใบของ Astro แต่ว่าแต่ว่าแต่อีกนิดนึงมันยังเก่งไม่สุด มันจะต้องรอเวเซตตรง S S P ศูนย์ สาม เข้ามาก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาไปใส่เป็นตัวเกมรับได้ก่อนนะครับ ก็คือเอาไปใส่แทนตัวเก่าใน เอส บี ที ศูนย์ สอง นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดใคร จัด deck Cross มาก็น่าจะนึกภาพกันออกนะครับ อ่ะ ความหวังที่ถูกบ่งชี้ Cross a t o l o g i a นะครับ call cost จ่ายสอง gauge แล้วก็การนำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราเข้า soul ของการ์ดนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อเริ่มต้น attack phase ของทั้งสองฝ่ายครับ call monster มังกรทรงกลมฟ้าไม่เกินสองใบจาก drop เราโดยจ่าย call cost ลงบนช่องที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือมันเป็นตัวที่การันตีได้แน่ๆว่า Galaxy Formation เนี่ยเรามีโอกาสสำเร็จสูงสูงนะครับ หลังจากจากที่เดิมมันก็มีโอกาสสำเร็จสูงอยู่แล้วนะ อันนี้ก็คือการันตีได้อีกนะ Galaxy Formation ครับเขาบอกว่าหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าที่มีชื่อไม่ซ้ำกันนะสามใบหรือมากกว่านะครับ มังกรทรงกลมฟ้าทุกใบบนสนามไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ ไม่ถูกถอดโซ่ ไม่ถูกยกเลิกความสามารถจากการคู่แข่งนะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้มี double attack soulguard แล้วก็ counter attack ด้วยนะครับ นี่ สามใบนี้เลยสุดยอด ต่อไป สามใบที่น่าสนใจ ถึงจะบอกสามใบแต่ชุดนี้มันมีไม่ถึงสามนะครับ มันมีมาให้แค่สองใบนะกับของฝั่ง Dungeon World ใบแรกของเราครับกับ Dreamy Happiness สุนัขหมวกแดงเอมม่านะเขาบอกความฝันอันหอมหวานนะครับเขาบอกเมื่อการเข้าสู่สนามหรือว่าถูกทำลายโดยบนสุดของกองการ์ดเราห้าใบนะครับ call monster นิทานไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นโดยไม่ต้องจ่ายค่า call cost แล้วก็นำการ์ดที่เหลือได้เรียงไว้ใต้กองการ์ดเรามีเราสามารถใช้ความความฝันอันหอมหวานเนี่ยได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะ แล้วก็หากการ์ดที่อยู่บนสนามหรือใน soul ของนิทานนะครับการ์ดนี้และนิทานทุกใบบนสนามจะไม่ถูกนำกลับขึ้นมือไม่ถูกยกเลิกความสามารถโดยการคู่แข่งนะครับแล้วตัวนี้มี double attack ด้วย Pure Dream Chiffon นะครับก็บอกว่าร่ายการ์ดนี้ในระหว่าง Final Phase ของเราและเราสวมใส่ไอเทมนิทานนะครับ Cast Cost จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็จ่าย Life หนึ่งหน่วยเคาน์เตอร์เขาบอก stand นิทานทุกใบบนสนามเราและเราได้รับ Attack Phase เพิ่มหนึ่งครั้ง ใช้ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับนี่ ต่อไปกับ Dungeon World ตัวนี้ครับเก่งมากกับเจ้าตัวยังกี้ตัวใหม่ของเรา เทวสังหารสวรรค์ดูกาเซอุสนะครับ call cost นำการ์ดบนสนามเราและคู่แข่งสองใบรวมกันสองใบลงช่อง drop นะครับ คือฮัลโหลมอนชั้นหรือเปล่านะ ก็เอาไปด้วยนะครับ และมีความสามารถ Plunder นะครับ เมื่อการนี้โจมตีและทำลาย monster หรือสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสำเร็จเนาะคู่แข่งนำการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge ตัวเองนะครับ แล้วเราก็จั่วการ์ดหนึ่งใบและแน่นอนว่าไอ้ gauge ที่เราเอาเข้าไปจากคอนซอลเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาของเขามาใช้นะครับโอ้โหยังป่วนเกมเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปกระบองเพื่อการทุบ Helmis Bat นะครับผม Equip Cost ก็บอกว่านำ God Yankee ในช่อง drop เราหนึ่งใบเข้าส่งการ์ดนี้แล้วก็จ่าย gauge ของคู่แข่งหนึ่ง gauge โอเค gauge ตัวเองไม่ใช้อีกแล้วนะเขาบอกว่าการ์ดเนี้ยโจมตีได้แม้เรามี God Yankee อยู่ในช่องกลางนะครับ monster God Yankee ที่บนสนามเราจะไม่ถูกทำลายหรือนำกลับขึ้นมือโดยความสามารถการคู่แข่งนะ แล้วก็ God Yankee ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสองหรือต่ำกว่าด้วยบนสนามเราไซส์ลดลงสองนะครับตัวนี้มี Penetrate Triple Attack แล้วก็ soulguard นะตำนานจอมหมัดสุดแกร่งนะครับร่ายการนี้ได้ในระหว่าง attack phase ของทั้งสองฝ่ายนะครับ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็จ่าย life หนึ่งหน่วยเคาน์เตอร์เลือก monster God Yankee ที่มีไซส์แตกต่างกันในช่อง drop ของเราไม่เกินสองใบนะครับ แล้วก็ call การ์ดนั้นลงบนช่องเอ่อที่แตกต่างกันโดยจ่ายค่า call cost มันน่ากลัวตรงจ่ายค่า call cost นี่แหละ เพราะว่า call cost ของมันก็คือการแย่งทรัพยากรของเรานะครับ ให้มาสามใบก็มีแค่สามใบนะครับ ต่อไป นี่ ตีมาสามใบเหมือนกันนะครับ กับทัพสวรรค์อ่าใบแรกกับกาเบรียลนะครับ คอเขาก็บอกว่าจ่ายสอง gauge แล้วก็นำใบบนสุดจากกองการ์ดหลักเข้าสู่การนี้เนาะเคาน์เตอร์จุตินะครับในระหว่าง Attack Phase ของคู่แข่ง call การ์ดนี้จากบนมือลงสนามโดยลงในช่องว่างนั้นด้วยจ่ายค่า call cost นะครับ เขาบอกว่าเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามโดยจุตินะครับ call monster ขบวนทัพสวรรค์จากบนมือหรือว่าในช่อง drop ของเราไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง ที่ไม่มีการ์ดอยู่และจ่าย call cost เขาบอกว่าไซส์ของการ์ดนี้จะถือเป็นไซส์ศูนย์จนกว่าจะออกจากสนามเลยนะอ่า ตัวนี้มี triple attack แล้วก็ soulguard ครับ Sense Thunderstorm เขาบอกว่าร่ายการนี้ได้ระหว่างในระหว่าง turn คู่แข่งเรามีทวนบวนทัพสวรรค์อยู่ในสนามนะครับ Cast Cost ก็คือสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตเราสองหน่วยนะครับ เคาน์เตอร์เลือกหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับ อันแรกคือทำลาย monster บนไม่ใช่ทำลาย monster ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบ แล้วก็สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามจำนวนการ์ดที่ทำลายได้นะครับ อันที่สองคือ rest นะครับไม่เกินสองใบ แล้วก็ยิงความเสียหายใส่คู่แข่งตามจำนวนที่ rest ได้นะครับ ต่อไปมิคาเอสนะครับ call cost จ่ายสอง gauge แล้วก็นำการ์ดบนสุดของการเข้าสู่การนี้ counter active ก็คือจุตินะครับ แล้วก็แล้วก็เมื่อเริ่มต้น attack phase ของคู่แข่งนะครับ หาก turn นี้เราได้ได้รับความเสียหายรวมกันสี่หน่วยหรือมากกว่าเนาะถอด soul ทั้งหมดโอ้โห ของการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบครับแล้วก็ทำลายหรือว่านำการ์ดนั้นกลับขึ้นมือเจ้าของนะครับ มี double attack soulguard แล้วก็ counter attack นะครับ มันให้ choice เลือกด้วยว่าจะทำลายจะนำหรือจะนำกลับขึ้นมือ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การ์ดที่ มีความสามารถว่าถูกทำลายก็เยอะแล้วก็เน้นการเด้งขึ้นมือไปแทนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นก็เจ้าเกียวอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นสามใบน่าสนใจของ Hero World กันบ้างนะครับทุกคน นี่ พลังใหม่ Cosmoman เอสกาเกียนะครับ ผมให้ใบนี้เลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ใช้ได้ยาวๆต่อไปที่ของ Cosmo Man เลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะเขาบอกว่าการนี้ได้รับ power บวก หมื่น defense บวกหมื่น ki บวกหนึ่งตามจำนวนการ์ดในส่วนของการนี้นะครับ แล้วก็ counter active นะครับหากเรา transform ด้วยการ์ดนี้นะ call monster หน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่เนี่ยจากในช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ ความสามารถนี้ใช้ หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็เมื่อจบ turn ของเราเนี่ย นำการ์ดเนี่ยบนสนามเรากลับขึ้นมือนะครับ ตัวนี้มี penetrate triple attack แล้วก็ soulguard นะครับ transform เขาบอกว่า จ่ายสาม gauge แล้วก็นำใบบนสุดจากกองการ์ดเราสามใบเข้าสู่ส่งการนี้นะครับ นี่ ต่อไปครับ นี่เลย ตัวที่จะ call แน่ๆ ถ้าเกิดมีด้วยความสามารถของเอสกาเกียของเรานะครับ ก็คือเนี่ย Second Class Accel นะครับ call cost จะบอกว่า นำหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่หนึ่งใบจาก drop เราเข้าสู่ส่งการนี้นะครับ แล้วก็ ยอดมนุษย์กาแล็กซี่ทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ และก็ไม่ถูกถอด soul ในความสามารถการคู่แข่งนะครับ ต่อไปเมื่อยอดมนุษย์กาแล็กซี่ของเราเข้าสู่สนามสำเร็จเอ้ยเข้าสู่สนามนะครับ หรือว่า transform นะนำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราสองใบเลยเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับใช้ความสามารถนี้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของกองพลอากาศยานนะครับ เอ่อตัวฟุบุกิเนี่ยเขาบอกว่าหากการ์ดเนี่ยในมี soul สามใบหรือต่ำกว่าการ์ดนี้ได้ด้วย Weaponry Link นะครับ แล้วก็กองพลอากาศยานทุกใบบนสนามได้รับ power บวก สามพัน Defense บวก สามพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul การ์ดนี้เนาะ แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับเป็น active เขาบอกว่าในระหว่าง attack phase ของทั้งทั้งสองฝ่ายนะนำยุทโธปกรณ์ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือ หรือว่านำเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้แล้วก็สับกองครับ ความสามารถนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn แล้วก็ตัวนี้มีมี perk มี triple attack แล้วก็มี soulguard นะครับ ride เขาบอกว่าวางทับกองพลอากาศยานที่เรา ride อยู่หนึ่งใบแล้วก็จ่ายสอง gauge นะครับโหมาแบบเยอะแยะนะครับ เทคแดงเต็มไปหมดเลยนะ Lost World นะครับ จริงๆ มันจะบอกแค่สามใบแต่ว่าโหมันมีน่าสนใจนะ จริงๆสองใบนี้ก็ตอนแรกกะจะให้เหมือนกันแต่ว่า ผมคิดว่ามันก็ธรรมดาแหละ เพราะว่ามันคือความอย่างนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Blood Eye ที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ เอ้ยไม่เอ้ยพาซิออน ไม่ใช่ Blood Eye อ่าตัวพาซิออนไอนะครับ ก็ที่รู้กันอยู่แล้วก็คือจะเป็นดึงความสามารถอะไรก็คือเป็นจุดเด่นของสายเขาอะแล้วก็อย่างอันเนี้ยกินแลนซ์ก็คือความสามารถจะเป็นการที่แบบว่ามีช่องควบคุมนะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะสามารถเข้าไปทำเสกช่องซ้ายขวาขวาเป็นช่องควบคุมแล้วก็ตัวมันเนี่ยไปอยู่ได้ก็เป็นความสามารถควบคุมปกติเลยนะครับ ก็แบบว่าไม่ได้เป็นการโดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือเหมือนดึงความสามารถของ ไอ้สองสายเนี่ยเข้ามาอยู่ใน Lost World เฉยๆเนาะ แต่สามใบที่เด่นจริงๆของเนี่ยที่ผมคิดว่าเออมันมันดีมากแล้วก็ใช้ได้เยอะนะครับ ก็คือเนี่ยอันแรกคือ Battles of Valence นะครับใบนี้มันดีมากดีตรงไหนคือมันจั่วการ์ดสองใบฟรีๆแค่นั้นเลยนะ แล้วนอกจากจะได้จั่วแล้วอะเราได้ life เพิ่มหนึ่งหน่วยตามจำนวน Lost Vader บนสนามนะครับ มันมันคือแบบมันโยนหนึ่งใบมันใช้ฟรีทุกอย่าง cost มันไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้นนะครับ ดีมาก แล้วก็ Dimension Slayer นะครับ ใบนี้กับสามหน่อเจ้าประจำของเรานะครับเคาน์เตอร์แสดงการ์ดทุกใบบนสนามเรานะครับ จากนั้นจนจบ turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามเราสามารถโจมตีได้ใน Final Phase นะครับ แล้วก็หาก stand สามใบหรือมากกว่าโดยความสามารถนี้ได้จั่วหนึ่งใบเลยนะ เออ ไม่เสียมือนะครับ ได้จั่วคืนมาฟรี และสุดท้ายกับ Vanity Kai Destroyer ของเรานะ ที่เป็นผู้สำนึกตนแล้วนะครับ เขาบอกว่า หากการได้อยู่บนสนามเราคู่แข่งยังไม่สามารถได้รับพลังชีวิตเพิ่มได้ โอ้โห แล้วก็การที่บนสนามจะไม่ถูกทำลาย ไม่ถูก rest โดยความสามารถการคู่แข่งนะครับ แล้วก็ Dimension Door Turn Around นะครับ เขาบอกว่า เมื่อการได้ตีใช่ไหมเลือกการบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบครับถอด soul ทั้งหมดของการที่เลือกนะ แล้วก็นำการนั้นลงช่อง drop นะครับ เป็นไง เก่งปะสำนึกตนแล้วเก่งขึ้นแบบทันทีทันใดเลยนะ แล้วก็มี penetrate ด้วยตัวนี้นะครับ ตีสามหมื่นห้าคิโอ้โห ฮัลโหล ก็หมดแล้วครับประมาณนี้ สำหรับกล่องนี้บอกเลยว่าทุกคนควรจะซื้อติดไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเอาล็อต คือถ้าเกิดไม่ได้ซื้อของนี้ผมว่า ไปหาซื้อ Lost World มาใส่ เพราะว่าในยุคหลังสุดท้ายเนี่ยที่ทุกคนพร้อมจะมีพลังอันแสนโอเวอร์ประทุมใส่กันนะครับ การที่คุณติด Lost World ใน deck ไว้สักหนึ่ง deck อะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เออ ตอนนี้มันเหมือนไฟบังคับว่าไม่ใช่ระหว่าง เข้าร่วมกับไม่เข้าร่วม แต่คุณจะต้องเข้าร่วมกับ Lost World นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะแบบโอ้ยอย่าถ้าเกิดสมมติจะไปแข่งงานแข่ง ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มี deck ที่แบบปิดได้ตัวเองจริงๆอ่ะ ควรจะหา Lost World มาใส่อ่ะ นะครับ หรือจะใส่หรือ deck ไหนที่มันแบบว่ามันปิดได้โดยไม่ต้องใช้ Lost World แต่ใส่ไว้อุ่นใจกว่ามันก็ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นการมี Lost World ไม่ได้เสียหายในยุคปัจจุบันตอนนี้นะครับ เพราะว่าสเกลพลังมันโอเวอร์จริงๆนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับชุดนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยว่าใครสนใจยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ เพราะวางจำหน่ายแล้วตามร้านค้าทั่วไปเนาะถ้าเกิดว่า ใครแบบไม่มีร้านค้าใกล้บ้านเนี้ยออนไลน์ก็มีครับ ตอนนี้เราแบบโหสั่งแป๊บเดียววันสองวันถึงแล้วนะครับ ไม่เกินสามหรอกได้เล่นแล้วจริงๆนะครับกล่องละร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฝากด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe กับช่อง Mewtation ด้วยนะครับ แล้วก็ Mewtation มี Facebook แล้วเข้าไปได้ไปกดไลค์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ